สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีแดงเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ บางท่านก็โทรมาสอบถามนะครับ บางท่านก็แอดไลน์เข้ามานะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ราคาเงินผ่อนนะครับ ร้านของเราอยู่ที่ร้าน Honda บุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้วสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า สิงหานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่ขายจริงเลยนะครับผมนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ วันนี้มาอัปเดตก็จะเป็นตัวเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับ เป็นสีแดงใหม่ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆโทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ว่าเป็นแดงแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแดงแดงเข้มนะฮะ จะไม่เหมือนแดงตัวล้อซี่ลวดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแดงออกเข้มกว่านะครับ ถ้าแดงล้อซี่ลวดนี่จะออกแดงเลือดหมูนะฮะ แต่ว่าแดงล้อแม็กนี่จะเป็นแดงเข้มนะฮะ นี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ แล้วก็ฝาครอบไมค์ก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีแดงเทานะครับ เป็นสีแดงใหม่ล่าสุดของเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะ เป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ หรือว่ากำลังสนใจนะครับในตัวเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัวล้อแม็กสีแดงเทานะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้รถผลิตวันที่ สิบห้า สิงหานะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ รถมาถึงนะครับ รถเพิ่งมาถึงก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เนี่ยรถผลิตวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทุกวันนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ารถของเราที่เราซื้อนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูที่บาร์โค้ดนะครับที่ Honda เขาติดมากับรถนะฮะ ตัวนี้สีใหม่นะครับ สวยมากนะครับ ผมว่าสีนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับสีแดงเทาตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ทางร้านของเราจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ป้ายทะเบียนนี้จะเป็นป้ายบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ ราคาเงินสดรวมจดอยู่ที่ ห้าหม มื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเงินสดนะฮะยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ประกันรถหายเราไม่ได้บังคับนะฮะปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะฮะล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กลาย ห้า ก้าน ขนาดยางใน เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะสำหรับใครที่หารถใช้งานแบบประหยัดน้ำมันนะก็แนะนำนะครับเป็นระบบเกียร์แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผมนะข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็ล้อแม็กลาย ห้า ก้านนะครับ ขนาดยางหลังก็ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะยางใช้ของวีระเบอร์นะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะตัวนี้จะเป็น หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะครับก็จะมีวาล์ว ไอ ดี แล้วก็วาล์วไอเสียนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปริมาณกระบอกสูบนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่บล็อกใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ แล้วก็ระบบหัวฉีดให้ ห้า ปีนะครับ ในส่วนของน้ำหนักรถนะฮะตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กิโลนะฮะก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ รูปทรงใหญ่นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม กิโลนะฮะนี่ฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะครับเนี่ยยางใหญ่มากนะครับ ขนาดยางนี่ สองจุดเจ็ดห้า นะฮะส่วนระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับ แบบสายดึงนะครับผมนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดัมนะครับนี่ฮะแล้วก็เป็นระบบโช้คคู่นะครับ ข้างหลังก็เป็นโช้คคู่สปริงสีเทานะฮะฝาครอบท่อนี้จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับนี่ฮะสีของเขาทำมาสวยนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีแดงเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีเทาน้ำเงินขาวแดงนะครับ แล้วก็สีดำเทานะครับ ส่วนล้อซี่ลวดนี้จะมีสีแดงสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับผมนะ เนื้อสีก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกเงานะครับ แล้วก็สีเทาก็ออกเงานะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับเงินดาวน์นี่ของเราฟรีดาวน์นะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเปิดเบาะแล้วก็ล็อกคอก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะสวยมากนะครับ ระบบไมค์ทำมาสวยนะครับ ผมว่าสวยกว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รูปทรงระบบไมค์นะครับ แล้วก็เนื้อสีนะฮะสีแดงใหม่ตัวนี้ก็สวยนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะหลายคนก็ชอบนะหลายหลายคนก็บอกว่าสีแดงมืดเกินไปนะฮะบางคนก็ชอบแบบสไตล์แบบสีแดงเข้มๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆถูกโฉลกแบบไหนนะฮะชอบสีไหนนะครับ ในส่วนของราคาอันนี้คือราคาของเรานี่ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับ ส่วนผ้าเบาะนี่จะเป็นผ้าเบาะสีดำนะฮะ นี่ฮะผ้าเบาะสีดำแล้วก็ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะส่วนไม้ในตัวถังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังใหญ่นะครับจุน้ำมันได้เยอะแล้วก็สามารถขับได้ไกลมากนะครับเพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ในส่วนของราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะ ของเราก็รวมภาษีพรบแล้วก็โอนนะฮะ ของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ นี่ฮะรถเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับมาถึงก็รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับแต่ว่าคันนี้ก็ลูกค้าก็จองไว้เหมือนกันนะครับเพิ่งมาถึงนะฮะยังไม่ได้โทรบอกลูกค้านะครับ ของแถมที่ติดมากับรถก็จะเป็นไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับผมนะ ของแถมที่ติดมาก็จะมีแค่ประมาณนี้นะส่วนของแถมของร้านก็แล้วแต่นะครับบางร้านก็แถมหมวกแถมเสื้อนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ดีลเลอร์นะครับเพราะว่าราคานี่บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยไปสอบถามนะฮะหรือว่า เคยซื้อเวฟหนึ่งสองห้านะฮะ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนี่ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับที่ผมลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ราคาก็สามารถเอาคลิปนี้นะฮะลองไปสอบถามได้นะครับ ส่วนร้านของเราก็ขายเงินสด ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทรวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็เงินผ่อนก็ฟรีดาวน์นะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ตอนนี้ก็ส่งยาวสุดได้ถึงสี่ปีนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์หก หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ